สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการ พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเกสร นะครับเป็นเป็นเนื้อผงเกสรหรือเกสรดอกไม้มงคล นะครับ ในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นดอกพิกุล หรือเมล็ดโพสุกที่ร่วงหล่นลงมาในเขตกำแพงแก้ว เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็กวาดเอามาตากแห้งบดเป็นมวลสารนะครับ หรือแม้กระทั่ง มวลสารที่เป็นผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนี่ก็เป็น เป็นมวลสาร ที่เพิ่มเข้ามานะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะผงตรีนิสิงเห ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าเป็นเป็นชื่อยันนะครับ ยันตรีนิสิงเห แต่พอเจ้าบุคคลท่านเอาดินสอ เหลืองมาเขียนบนกระดานเขียนเสร็จท่านก็สวดยันตรีนิสิงเหไปด้วย ครบสูตรลบลงมาเขียนใหม่ ท่องคาถายันตรีนิสิงเหครบกระดาน ลบลงมา เขียนใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเอา เอ่อเรียกว่า เอาผงที่ลบลงมานั่นแหละครับ เอามาผสมเป็นมวลสารเป็นเชื้อ เขาเลยเรียกว่ามวลสารตรีนิสิงเหนะครับ ครูบาอาจารย์ท่าน พาเรียกเช่นนั้นนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็เลยนำสมเด็จวัดระฆังเรียกว่าเนื้อเนื้อเกสรนะครับมวลสารเกสร หรือเกสรดอกไม้นะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ ดูแล้วเป็นไงครับเพื่อนๆมันวาวเลยนะครับเนี่ย คลาสสิกนะครับองค์นี้เพื่อนๆดู เรามองด้วย ใจที่แยบคาย ด้วยใจที่เป็นกลาง เพื่อนๆดูนะครับ เป็นไงบ้างครับนี่ สี สีเขียวนะครับแล้วก็คล้ายๆ ไข่นกกระทาเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเราเห็นไข่นกกระทาเราพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับนี่ ในปีสองสี่เก้าห้าท่านอาจารย์ตรียมบวายท่านได้เขียนหนังสือท่านได้แยกสังเกตความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระ ท่านแยกออกว่าเช่นสีไข่นกกระทาสีแตกลายไข่นกประหลอดสี เหลืองขมิ้นสีฟักทองสีมันปูสี มะกอกสุกแตกลายงาแตกลายสังคโรคแตกรากผักชีเห็นไหมครับเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ท่านท่านพิจารณาแล้วท่านก็ นำมาบอกกล่าวนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่มีเนื้อเนื้อมวลสารเกสรนะครับเกสรดอกไม้มงคล ผสมกับน้ำมันทางอิ้วนะครับ จึงทำให้ดูหนึกนุ่มมันวาวนะครับ เป็น เนื้อปูนเปลือกหอยสุกด้วยนะครับองค์นี้เราจะเห็นคราบเป็นไงครับเพื่อนๆนี่คราบผงแป้งโรยพิมพ์นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ คราบผงแป้งโรยพิมพ์ เราดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เส้นบังคับพิมพ์นี้ก็ชัดสวยงามนะครับเพื่อนๆแล้วก็ลักษณะเกตเป็นไงครับเกตนี้ พาดผ่านซุ้มระฆังไป เรามองด้านหน้าอย่างนี้เรามองไม่เห็นไม่เห็นหูใช่ไหมครับเพื่อนๆ คลาสสิกนะครับองค์นี้เรามองไม่เห็นหูนะครับ แต่มองด้านข้างเป็นไงครับเพื่อนๆหูเลือนลางเห็นไหมครับองค์นี้ นี่คือหูนะครับ ส่วนใบหน้านี้เป็น ข้าวหลามตัดเลยนะครับนี่ อ่าเป็นข้าวหลามตัดเลย แล้วก็ดูสิครับเพื่อนๆนี่ดูหน้าอกนะครับมีร่องตรงกลาง ผึ่งผายสง่างามนะครับ ส่วนเนื้อด้านในนะครับเพื่อนๆเนื้อด้านในซอกแขนจะม้วนนะครับม้วนหดเข้าไปด้านใน ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับซอกแขนนี้ สวยงามเลยนะครับม้วนหดเข้าไปด้านใน แล้วเราก็จะเห็นลักษณะ ด้าน กายภาพนอกเหนือผิวพระเป็นไงครับเนื้อนี้ เนื้อนี้เนื้อพุนเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เนื้อพุนจับนี้หนึกนุ่มเย็นเหมือนจับหินอ่อนเลยนะครับเนี่ย ลักษณะ ลายเหมือนหินอ่อนเลยนะครับ นี่เป็นเป็นเชื้อราที่เกิดจากเนื้อเนื้อผงเกสรนะครับ เขาจะเป็นอย่างนี้ เช่นส่วนผสมของถ้าเป็นเนื้อกล้วยหอมนะครับ บางองค์ก็คลาสสิกนะครับจะมีเมล็ดกล้วยด้วยนะครับดำๆผุดขึ้นมา หรือมี เมล็ดโพสุกที่ร่วงหล่นลงมาจะบางคนก็บดเป็นมวลสารหรือแม้กระทั่ง หรือแม้กระทั่งดอกพิกุลนะครับเพื่อนๆดอกพิกุลก็มีนะครับ ดอกพิกุลนี้บางทีเป็น เห็นเป็นเกสรเลยนะครับอย่างนี้คือความคลาสสิกในองค์พระนะครับ เราก็จะเห็นเป็นเป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับเราก็จะเห็นเนี่ย มาปลาย ปลายพระบาทนะครับเพื่อนๆนี่ ดูคลาสสิกนะครับแล้วก็จะเป็น เห็นเป็นฐานแรกนะครับนี่ ส่วนฐานที่สองฐานสิงห์นี้ตกท้องช้างเลยนะครับนี่ตกท้องช้างโบราณท่านว่านะครับ คลาสสิกแล้วก็มีผงแป้งโรยพิมพ์ แล้วก็มี เรียกว่าเป็นฐานหมอนรองสิงห์นะครับ เป็นพุทธปฏิมา พุทธะก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยพุทธะก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ตื่นเบิกบานอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมครับ รู้ตื่นเบิกบานอยู่ตลอดเวลา ตราบใดที่เราเป็นผู้รู้ รู้ว่าเราทำอะไร เราเป็นใคร เราอยู่ที่ไหน เราก็ทำหน้าที่ปฏิบัติภารกิจของเราให้ดีให้สมบูรณ์ คือรู้ ตื่นก็ตื่นตัวอยู่เสมอ คือตัวนี้นะครับ ตื่นตัวอยู่เสมอ แยกแยะวิเคราะห์นะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น ด้วยสติปัญญาของเราแล้วเราก็จะเบิกบานในที่สุด รู้ตื่นเบิกบานนะครับ เบิกบานด้วยปัญญาของเรานะครับ หรือเรียกว่าศีลสมาธิปัญญานะครับ หมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับนี่สามอย่างนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีเป็นปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณท่านให้ กับพวกเรามองเข้าไปด้านใน ลึกเข้าไปด้านในถึงองค์พระคือพุทธปฏิมาองค์นี้นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาดูเนื้อหาด้านบนเป็นไงครับนี่ คลาสสิกเลยนะครับ นี่เป็นเนื้อ เนื้อเกสรก็จะเนื้อแน่นนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนื้อเนื้อพระจะโยมาด้านหน้านะครับนี่ มีรอยเนี่ยเป็นเป็นเนื้อเกสรนะครับเพื่อนๆเป็น เป็นเกสรของดอก ดอกพิกุลหรือเมล็ดโพนะครับเนี่ย ดำๆเล็กๆเนี่ย แล้วเนื้อพระเนี่ยเขาก็จะโยมาด้านหน้านะครับเพื่อนๆดูด้านบนและดูด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เนื้อพระเนี่ยเห็นไหมครับก็จะโยโยไปด้านหน้านะครับ ดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ สวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับ แล้วเราก็จะเห็น เราดูด้านข้างอีกนะครับ ดูด้านข้าง เป็นไงครับเพื่อนๆนี่ ดูด้านข้างก็สวยงามนะครับ มีรอยยุบรอยแยกรอยแตก ออกเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย งดงาม ดูอีกข้างนะครับ นี่คือส่วนที่เป็นของ เกสรดอกไม้นะครับเพื่อนๆที่เป็น ราดำ เนี่ยผุดขึ้นลักษณะเนื้อพระเขาก็จะ เป็นการปาดจากด้าน หน้าไปด้านหลังนะครับ เนื้อพระนี่ก็จะโยมาด้านหน้าหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย โยมาด้านหน้าหมดเลยนะครับ แล้วเราก็มาดู ด้านหลังนะครับเพื่อนๆเราเราศึกษาแบบไหนแล้วก็สะสมแบบนั้นนะครับเวลาจับนี่หนึกนุ่มนะครับเพื่อนๆตรงนี้ จับแล้วหนึกนุ่มนะครับ หนึกนุ่มฉ่ำมือนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเรียกว่าเนื้อบอบช้ำนะครับเนี่ย เนื้อบอบช้ำ สวยงามนะครับถ้าเราส่องด้วยกล้อง สิบห้า เอ็กซ์ เนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะ เป็นเม็ดเล็กๆผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เนื้อพระเนี่ย ดูขอบข้างก็นี่คือปริแยกนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูสังเกตให้ดีนะครับนี่ รอยปริแยกนะครับ เนี่ย การปริแยกนะครับเนี่ย คือ ขอบคลาสสิกมากนะครับ ขอบข้างปริแยกออกมาเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ด้านบนเห็นไหมครับด้านบนก็ปริแยก ขอบข้างก็ปริแยกอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้ได้คิดนะครับ ได้คิดได้ตริตรองได้พิจารณา ตามตำราจริงๆนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ เราจะเห็นเป็นเม็ดเล็กๆผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียนแบบยังไงครับเจ๊ยังไงครับ พระโรงงานพระฝีมือยังไงครับอย่างนี้ คือคือเราต้องมองว่าเกสรดอกไม้เนี่ยผงเกสรเนี่ยเขา เป็นมวลสารที่ละเอียดเวลาบดนะครับ อย่างเมล็ดโพสุกอย่างเงี้ยเมล็ดโพสุกหรือเกสร ดอกพิกุลอย่างเงี้ยนะครับเป็นเมล็ดโพ หรือที่เป็น แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวสุกนะครับเอามาบดผสม แล้วก็ เนื้อกล้วยหอมเมล็ด กล้วยบดเข้าด้วยกันเขาก็จะหนึกนุ่มแน่นแกร่งจะไม่มีการแตกลายงาแตกลายสังโรคหรือปีแยกให้เห็นนะครับ แต่ถ้าเนื้อกล้วยหอมเนื้อข้าวสุก ผงเกสรดอกไม้นี่มาคลุกเข้าด้วยกันนี่ เขายิ่งจะหนึกนุ่มแน่นแกร่งนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับเนี่ยมีมีเมล็ด เล็กๆผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เมล็ดเล็กๆผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ อย่างนี้คือความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ สวยงาม เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยแล้วลักษณะสีวันนั้นก็สีบอบช้ำนะครับเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย มันไม่มีส่วนไหนที่จะให้เรา บ่งบอกถึงการ การมองว่าเป็นพระฝีมือ เรามองออกนะครับพระอบพระแช่พระทอดพระเวฟพระหมักมาเนี่ย เรามองออกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับรูพุนเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเราเฉียงพระดูอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเนี่ย รูพุนเนี่ยรูเล็กๆเนี่ย รูพุนเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย ซึ่งมันเป็นองค์ที่แบบ แปลกประหลาดนะครับนี่ เนื้อเกสรเนี่ย ผงเกสรนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ผงแป้งโรยพิมพ์เนี่ยคลาสสิกนะครับในองค์นี้ เราลองมาวัดค่าท่านดูนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพ อย่างน้อยท่านก็ต้องมีมีแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กไหลแร่เหล็กน้ำพีแร่เหล็กไหลไผ่ดำอยู่ในองค์พระนะครับ ไม่มากก็น้อยต้องมีต้องมีให้เห็นนะครับเพื่อนๆ สิ่งเหล่านี้คือความงามนะครับ ความงามของธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้เราก็ลอง ลองดูนะครับอลองดูวัดค่าท่านดูนะครับ เราลองดูนะครับเพื่อนๆจะมีเล็กมีน้อยเพียงแค่ ปลายเข็มก็ถือว่าท่านดูดพลังงานแม่เหล็กได้นะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ไม่ว่าจะมีมากมีน้อยนะครับ คือเป็นส่วนหนึ่งให้เราศึกษานะครับเพื่อนๆเราศึกษาพระสมเด็จนะครับตอนนี้พ่อใหญ่มหายังไม่มีกล้องพัน เอ็กซ์ นะครับยังไม่ได้เข้าถึงมวลสารละเอียดเห็นชัดๆแต่มองด้วยกายภาพเราก็พอจะรู้นะครับ เมื่อเรามีองค์ความรู้เก่าธรรมชาติถึงมวลสารครบแล้วก็ มีพลังงานแม่เหล็กดูดติดอย่างนี้ก็ถือว่าผ่านขั้นตอน นะครับ เพื่อความสบายใจนะครับแต่ถ้าให้สบายใจที่ยิ่งขึ้น ถ้าเรามีกล้องพัน เอ็กซ์ ก็ดีนะครับเพื่อนๆกล้องพัน เอ็กซ์ ก็มาจบที่กล้องพัน เอ็กซ์ ตรวจสอบ แล้วก็ไปวัดค่าหา ดี เอ็น เอ ประเมินมวลสาร คุณภาพของมวลสารชนิดต่างๆตีค่าออกมานะครับ เข้าสู่ระบบ ไอ เอส โอ เลยยิ่งแจ๋วยิ่งดีนะครับเพราะจะเป็นสัญลักษณ์เป็นเรียกว่ารหัส ดี เอ็น เอ ของของพระเราตลอดไปเลย ไม่มีเราเราสิ้นไปแล้วเป็นสมบัติของใครเราก็ไม่ต้องสร้างนิทานสร้างเรื่องเล่าถูกต้องไหมครับจับพระไปพิสูจน์จับพระไปตรวจที่ไหนก็มี ดี เอ็น เอ นี้แบบนี้วัดค่าได้เลยบันทึกเป็นข้อมูลส่วนตัวของพระเลยเห็นไหมครับ มาแบบพองามนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับ องค์นี้ เราพิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับ พิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดนะครับ เพื่อนๆดูแล้วชมแล้วถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ